สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ amazfit t rex pro ของคุณตลอส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ นะดูสภาพ อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ลูกค้าส่งมามันเปิดไม่ติดนะ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมให้ทำการเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะเราจะเช็คเครื่องให้ดูนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จให้เต็ม 100% แล้ว นี่นะครับ ถอดสายชาร์จออกก็ไม่ดับนะครับ ชาร์จเข้าใช้งานได้ นี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับทดสอบ ปุ่มดาว ทดสอบปุ่มนะครับ กดได้ อันนี้ปุ่ม up ครับ กดได้นะครับ back select นะ ก็ได้นะครับ หน้าจอ โอเค ลองสัมผัสหน้าจอดูนะครับ ขึ้นลงนะ อันนี้ลงขึ้น อันนี้ซ้ายขวา อันนี้ขวาซ้าย เลื่อนได้นะครับ สามารถใช้งานได้เลย เครื่องไม่ดับแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค